วันนี้จะมาตอบคำถามพี่ช่างนะครับ ถามมากันหลายคนนะครับว่า Nailtask มีกี่สี ก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็ยังคงมี 2 สีเหมือนเดิมนะมีสีแดงฮะ Nailtask 90 แล้วก็สีดำ Nailtask 90 อีกคำถามหนึ่งนะครับว่าทำไมสีดำตัวนี้ถึงแพงกว่าสีแดงตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นสเปคเดียวกันนะฮะรายละเอียดสเปค ทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างครับ <laughs> ยกเว้นแค่เรื่องราคานะครับ คือแพงตั้งแต่ต้นทางโรงงานผลิตมาแล้วครับ สีดำตัวนี้นะครับ ส่วนแพ็กเกจก็จะมีเป็นแบบ กระเป๋าผ้าแบบนี้นะฮะกระเป๋าผ้าแบบนี้ และกล่องนะครับ เป็นกล่องแบบนี้กล่องใบใหญ่ๆจุๆมีตรงสื่อแบบนี้ครับ Nailtask นะฮะ ชัดเจนแบบนี้นะครับ แล้วที่ถามกันว่าขั้วแบตเตอรี่ตัวเครื่องขั้วแบตเตอรี่ตัวเครื่องก็จะเป็น ขั้ว MT นะฮะเป็นขั้วหรือเป็น Makita นั่นแหละฮะ ส่วนสำหรับพี่ช่างบางคนที่เขาบอกว่ามี แบตเตอรี่ แบบนี้อยู่แล้วนะฮะคือแบตเตอรี่ Masaru Milwaukee แล้วก็ DeWalt นะฮะ ตัวนี้ทางเรานะฮะ ก็มีอะแดปเตอร์แบบนี้นะฮะ อะแดปเตอร์แปลงแบบนี้นะครับ มีเซต เป็นเซตแถมอะแดปเตอร์นะฮะลองไปเลือกกันดูว่าใช้แบตเตอรี่รุ่นไหนที่ผมแจ้งไปก่อนหน้าเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยก็สามารถใส่เดี๋ยวใส่เป็นตัวอย่างให้สักอันหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ ตัวนี้ก็เป็น Masaru นะฮะ ก็สามารถใส่แบบนี้นะฮะ ใส่ได้เลยนะฮะ แบบนี้ฮะใส่ได้เลยเครื่องก็พร้อมทำงานแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น DeWalt นะฮะ ใส่ก็แบบนี้นะครับ ใส่กับแบตเตอรี่ DeWalt ได้เลยนะฮะกี่แอมป์ก็ได้ฮะ2แอมป์ก็ได้5แอมป์ก็ได้ฮะ แนะนำอย่าเกิน5แอมป์นะฮะ เรื่องน้ำหนักนะครับ ส่วนอีกตัวก็จะเป็น Milwaukee นะฮะตัวนี้ สีแดงตรงรุ่น แบบนี้นะครับ ก็พี่ช่างท่านใดสนใจก็ ลองไปเลือกดูนะฮะว่าใช้แบตเตอรี่รุ่นไหนเลือกอะแดปเตอร์แบบไหน หรือไม่เข้าใจยังไงสอบถามก็ทักมาหาแอดมินได้เลยครับ ยินดีให้บริการนะครับผม ขอบพระคุณครับมั่วซั่วรีวิวนะครับ